ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
This is the time to celebrate. The rhythm of joy. The freedom of journey. The festival of ultimate happiness.
ท่านนะครับหรือว่าท่านใดก็แล้วแต่นะครับ สามารถเก็บภาพความประทับใจสำหรับ On the Beach Music Festival เทศกาลส่งคลื่นความสุขต่อเนื่อง ให้คุณเที่ยวใต้ได้ตลอดปี The Festival of Ultimate Happiness in the Andaman จังหวัดภูเก็ตของ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นงาน Rock on the Beach Music Festival นะครับ at ลานปาโลมา หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เป็นงานที่ทางทททได้จัดขึ้นเพื่อ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับในช่วงนอกฤดูกาลนะครับในช่วง low season นะครับเพื่อตอกย้ำ ความพร้อมแล้วก็ศักยภาพของการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตและก็หาดป่าตองนะครับว่า ยังมีความสวยงามพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับ งานนี้นะครับเราก็จัดขึ้นสามวันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ มีทั้งเรื่องของการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังนะครับการออกร้าน ขายจำหน่ายอาหารถิ่นนะครับของที่ระลึกแล้วก็ฟู้ดทรัคต่างๆนะครับ ซึ่งงานนี้ก็คิดว่าจะช่วย เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ที่อยู่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับทั้งจากกรุงเทพนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ แล้วก็ นักท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้ มาที่ภูเก็ตแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับนอกเหนือจากกิจกรรมที่ อยู่ที่อยู่ชายหาดหรือท้องทะเลแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการแสดงดนตรีนะครับมหรสพต่างๆเพื่อจะทำให้ทุกท่านมีความคึกคักนะครับแล้วก็สนุกสนานกับการเดินทางมาท่องเที่ยวในภูเก็ตนะครับ